ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2568 ในเดือนนี้จะเกิด ปรากฏการณ์ บนท้องฟ้านั่นก็คือการเกิดสุริยุปราคา หรือว่าเรียกว่าจุดดับ ของดวงชะตาหรือของดวงดาว ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาให้ ลูกศิษย์ลูกหา FC ทุกท่านได้รับชมต่างหากแต่อันนี้เราบอกแจ้งไว้ก่อน แต่ในเดือนนี้เนี่ย มีดวงดาวพระพุธ โคจรถอยหลัง ข้ามไปอีกราศีหนึ่ง ดาวอาทิตย์เดินหน้า แล้วก็ดาวพระเกตเดินย้ายราศีมีอยู่3ราศีที่ โคจรย้าย แต่ในขณะเดียวกัน นอกจากดาวพระพุธที่เดินถอยหลังพักราศีหรือเดินเสียหายแล้ว ดาวพระศุกร์ช่วงกลางเดือนก็เริ่มพักมนเสิร์ตเริ่มเดินโคจรถอยหลังเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวก็มีการมนขึ้น ดังนั้นดาวศุกร์ก็สวิงแต่ไม่ย้ายราศี เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังว่ามีดาวอะไรมั่งนะครับ เริ่มต้นเนี่ย คือดาวพระอาทิตย์จะเข้าสู่ราศีมีนได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม ในขณะเดียวกัน ดาวพระพุธเขาเริ่มโคจรถอยหลังมาแล้ว แต่จะถอยหลังข้ามราศีถอยกลับมาที่ราศีกุมในวันที่ 16 มีนาคม และดาวพระเกตก็จะไปอยู่ที่ราศีสิงห์ในวันที่ 28 มีนาคม ดังนั้นเนี่ยเกิดโยกย้ายจริงๆอยู่ 3 ดาว แต่โคจรวิปริตก็คือดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์แต่ดาวพระศุกร์ไม่ย้ายเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ นั่นย่อมแปลว่าจะเกิดผลกับ 12 ลัคนาราศีอย่างไร ติดตามรับชมรับฟังกันได้ในคลิปกันเลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลแน่นอนนะครับ ในเดือนนี้ดาวพฤหัสบดีในปีนี้ ก็ยังคงทำมุมที่ไม่ค่อยดีกับคุณ แต่ต้องกลางปีไปถึงจะดี แต่ในช่วงนี้ยังถือว่าเป็นจุดที่ไม่ดีอยู่ เรื่องของบริวารอาจยังคงต้องระมัดระวังอยู่ เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงต้องระมัดระวังอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย เรื่องของการเรียนการศึกษาอาจจะมีปัญหา นะครับ ต้องระมัดระวังกันนิดนึง อันนี้เป็นจุดหลักก่อน แต่เรื่องของ ความรักผมว่าความรักมีโอกาสทิศทางที่ดี จากเดิมที่ผ่านมาเคยทะเลาะเบาะแว้งกัน มีโอกาสเจรจา มีโอกาสพูดคุยคุยกันรู้เรื่อง จากเดิมเป็นพ่อแง่แม่งอนรอบนี้เริ่มปรับตัวเข้าที่เข้าท่าเข้าทาง มีแนวโน้มจะพาคนรักไปต่างประเทศ มีแนวโน้มชวนกันไปทำบุญที่วัด มันมีแนวโน้มเกณฑ์การอย่างนั้น หรือคนโสดอยู่ประสบพบเจอกันที่วัด หรือเจอกันที่ต่างประเทศแล้วกลับมาคบกันยังเป็นไปได้แนวโน้มนี้ หรือใครต้องการที่จะมีคู่ค้าคู่ขายจากต่างประเทศมาร่วมทุนกัน เดือนนี้มีแนวโน้มสูงมาก ในขณะเดียวกันเรื่องของเงินทองมีโอกาสโชคลาภหรือรายได้จากแดนไกล มันมีแนวโน้มอย่างนั้นหรือใครชวนคุณไปลงทุนต่างจังหวัดชวนคุณลงทุนเรื่องของต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้นเรื่องอะไรต่างๆนานามีแนวโน้มโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างมากสำหรับเดือนนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีแน่นอน12ราศีมีดีบ้างร้ายบ้างนะครับ เรื่องของงานในเรื่องของงานนี้ในเดือนนี้ยังถือว่ามีความสวิงอยู่บ้างนะครับผันแปรเหมือนเป็นคลื่นเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีขึ้นไปขึ้นมาลงไปลงมามันจะเป็นลักษณะเหล่านั้นเกิดขึ้นมีแนวโน้มอยู่บ้างแต่ ในขณะเดียวกันตัวของคุณเองดาวประจำตัวคุณอยู่ภพอริเป็นมหาอุดแปลว่าตัวเองเนี่ยต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนต้องเหนื่อยหน่อยในขณะเดียวกันระมัดระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือสุขภาพหน่อยเพราะกลางเดือนนี้ดาวประจำตัวคุณจะเดิน ในหลักโหราศาสตร์เขาเรียกว่า พักมนเสิร์ตมันจะเกิดการเคลื่อนไหวที่แบบเดี๋ยวเดินถอยหลังสักพักหยุดนิ่งสักพักเดินหน้าสักพักก็หยุดนิ่งสักพักถอยหลังอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยสักหน่อยหนึ่ง ต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพให้ดีๆ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันป่วยปุ๊บ ไอ้ความรักแทนที่จะเจออดเจอเงินที่จะได้ก็ไม่ได้งานที่ตัวมันสวิงอยู่แล้วหนักเข้าไปอีกเดี๋ยวมันจะกระทบทุกเรื่องทุกราวไปหมดแต่ถ้าคุณสามารถ รักษาร่างกายให้แข็งแรงได้ผมว่าแนวโน้มทิศทางเรื่องราวดีๆจะกลับปรากฏบังเกิดมีกับตัวของคุณ รวมไปถึงเรื่องของการมีลูกแนวโน้มครึ่งเดือนหลังเกณฑ์การมีลูกเกณฑ์อากงอาม่าได้อุ้มหลานเริ่มตั้งท้องตั้งครรภ์มีแนวโน้มสูง สำหรับคนที่พร้อมก็มีแนวโน้มได้ข่าวดีแต่ถ้าใครไม่พร้อมระมัดระวังเตรียมตัวให้ดีเดี๋ยวมันจะยุ่งวุ่นวายเอาดังนั้นนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ลงล่วงหน้าก็ถือมีวาสนาต่อการที่ได้มาเตือนกันแต่ถ้าเกิดใครที่พร้อมอยากจะมีก็แสดงความยินดีข่าวดีไว้ล่วงหน้าสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมีนา 2568 ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่15แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ